หันธรรมยังสังฆานุสตินยังโครมะเส
สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ
สงสาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใด ปฏิบัติดีแล้ว อุชุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สงสาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า
หมู่ใด ปฏิบัติตรงแล้ว ยายังปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สงสาวก ของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใด ปฏิบัติเพื่อรู้ธรรมเป็นเครื่องออกจากทุกข์แล้ว สา เม จิปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สงสาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า หมู่ใด ปฏิบัติสมควรแล้ว
ยา
ติทางได้แก่บุคคลเหล่านี้คือ จัตตาริปุริสายุคานิอัตถาปุริสาบุคารา คู่แห่งบุรุษสี่คู่ นำเรียงตัวบุรุษได้แปดบุรุษ เอสัมภะคะวะโต สาวกสั งโฆ นั่นแหละสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า อาหุเนยโย เป็นสมควรแก่สักการะที่เขานำมาบูชา ปาหุเนยโย เป็นสมควรแก่สักการะที่เขาจะไปต้อนรับ ทักขิเนยโย เป็นผู้ควรรับทักษิณาทาน อัญชริกรณิโย เป็นผู้ที่บุคคลทั่วไป ควรทำอัญชลี อนุตตรังปุญญาเจตังโรกัสสติ เป็นเนื้อนาบุญของโลก ไม่มีนาบุญอื่นยิ่งกว่า ดังนี้
อันธรรมยังสังฆาภิกิติงกโรมะเส
สัทธัมมโช สุปฏิปติคุณาภิยุตโต พระสงฆ์ที่เกิดโดยพระสัทธรรม ประกอบด้วยคุณมีความปฏิบัติดีเป็นต้น โย ธาภิโท อริย สุขราสังฆเสโท เป็นหมู่แห่งพระอริย บุคคลอันประเสริฐแปดจำพวก สี ราธิธรรมปวราสยกายจิตโต มีกายและจิตอันอาศัยธรรมมีศีลเป เป็นต้นอันบวร วันทามัง
ตัมมริยานาคนัง
สุสุทัง ข้าพระเจ้าว่า
หมู่แห่งพระ อริย
เจ้าเรานั้น อันบริสุทธิ์ด้วยดี สังโฆ โยสัมภปานินางสารนังเกมมุตตมัง พระสงฆ์หมู่ใด เป็นสารณะอันเกษมสูงสุดของสัตว์ทั้งหลาย ตาติยานุสติทานังวันทา มิตังสิเรนะหัง ข้าพระเจ้าไหว้พระสงฆ์หมู่นั้น อันเป็นที่ตั้งแห่งความระลึกองค์ที่สามด้วยเสียงกล่าว สังฆาสาหันสมิทาโส วา สังโฆเมสามิกิสโร ข้าพระเจ้าเป็นทาสของพระสงฆ์ พระสงฆ์เป็นนายมีอิสระเหนือข้าพระเจ้า สังโฆ ทุกขัสสะคา ตาจาวิตา ตาจาหิตาสเม พระสงฆ์เป็นเครื่องกำจัดทุกข์และทรงไว้ซึ่งประโยชน์แก่ข้าพระเจ้า สังฆังสาหังนิยาเท มิ สาริรันชีวิตังจิตัง ข้าพระเจ้ามอบกายถวายชีวิตนี้ แด่พระสงฆ์ วั นทันโต
จาริ
เอสามิสังฆังโสปฏิปันนตัง ข้า พระเจ้าผู้ไหว้อยู่จากประพฤติตาม ซึ่งความปฏิบัติดีของพระสงฆ์ นัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆ เมสรณังวรัง สรณะอื่นของข้าพระเจ้าไม่มี พระสงฆ์เป็นสรณะอันประเสริฐของข้าพระเจ้า เอ เต นะสัจวัชเช นะ วัฏยังสันตุสาสเน ด้วยการกล่าวคำสา นี้ ข้าพระเจ้าพึงเจริญในพระศาสนา ของพระศาสดา สังฆังเม วันธมาเน นะ ยังปุญญังปัสสุตังอิทัง ข้าพระเจ้าผู้ไหว้อยู่ ซึ่งพระสงฆ์ ได้ขวนขวายบุญใด ในบัดนี้ สัพเพ ปิอันตรายาเม มา เหสุงตาสเตชะสา อันตรายทั้งปวงอย่าได้มี
แก่
ข้าพระเจ้า ด้วยเดชแห่งบุญนั้น กายเยนะวาจายวัจเจตสาวา ด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ ดีด้วยใจก็ดี สังเคกุกัมมังปะกตังมยายัง กรรมหน้าติเตียนอันใดที่ข้าพเจ้ากระทำแล้วในพระสงฆ์ สังโฆปฏิคันนาตุอัจจยันตัง ขอพระสงฆ์จงงดซึ่งโทษล่วงเกินอันนั้น การันตะเรสังวริตุมวสังเก เพื่อการสำรวมระวังในพระสงฆ์ในการต่อไป